สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูกับรถพรวนดินเดินตามค่ะ ตัวนี้จะเป็นทรงของตั๊กแตนนะคะยี่ห้อ YANMAR รุ่น HMT สองร้อย ค่ะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สี่ จังหวะนะคะ ขนาดก็อยู่ที่ สอง แรงค่ะ ตัวนี้จะมีไดสตาร์ทนะคะ สามารถสตาร์ทโดยการบิดกุญแจได้เลย โอเค นี่เป็น ลักษณะใบค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่แบตนะคะ ก็เลยคีบ ไว้ก่อน โอเค แล้วเดี๋ยวเราลองมาดูการทำงานเบื้องต้นกันเลยค่ะ นี่นะคะ การทำงานเบื้องต้นนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ สำหรับลูกค้านะคะ ถ้าสนใจก็สอบถามทางร้านเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ